สองคำนี้นะไม่เหมาะสมกับคนที่อยากประสบความสำเร็จแล้วก็มีความสุขนะคะคำที่หนึ่งก็คือคำว่าฉันไม่สามารถทำได้คำพูดไหนที่เราตั้งโปรแกรมไว้กับตัวเองเนี่ยสมองเขาก็จะหาสิ่งนั้นมา support นะคะมาตอบสนองสิ่งที่คุณบอกตัวเองแต่ถ้าวันนี้คุณบอกกับตัวเองว่าคุณทำได้นะคะคุณสามารถทำได้สมองจะไปหาวิธีการเพื่อที่จะทำให้คุณเนี่ยทำได้ทำให้คุณมั่นใจมากขึ้นและสมองจะไปจูนกับเหตุการณ์ต่างๆที่คุณเคยประสบความสำเร็จคุณเคยทำได้เหตุการณ์ไหนที่คุณคิดว่ามันไม่สามารถเป็นไปได้แต่มันเป็นไปแล้วเนี่ยนะคะสมองจะไปจูนกับเรื่องนั้นและ support ความเป็นไปได้ของคุณนะคะให้ใหญ่มากขึ้นแล้วก็ทำให้ตัวคุณนั้นมีความมั่นใจมากขึ้นทีนี้เมื่อไหร่ที่เราใส่ภาษาที่ดีนะคะให้กับตัวเองเนี่ยสมองของคุณก็พร้อมที่จะ back up นะคะพร้อมที่จะ support พร้อมที่จะหาหลักฐานนะคะในสิ่งที่คุณทำได้เนี่ยมาให้คุณภาษาที่คุณให้กับตัวเองจะทำให้คุณกลายเป็นบุคลิกแบบนั้นด้วยนะคะถ้าคุณใส่ภาษาที่ดีภาษาสร้างสรรค์นะคะภาษาที่บวกให้กับตัวคุณเองบุคลิกของคุณก็จะสอดคล้องไปในแนวเดียวกันกับสิ่งที่คุณให้ภาษากับตัวเองนะคะแต่ถ้าวันนี้คุณให้ภาษาที่ตรงข้ามภาษาลบฉันทำไม่ได้นะคะหรือกล่าวโทษตัวเองบุคลิกภาพของคุณก็จะเป็นไปตามนั้นเพราะมันจะหยุดศักยภาพของคุณและท้ายที่สุดแล้วนะคะทำให้คุณสูญเสียโอกาสนะคะในส่วนที่คุณจะได้นะคะแล้วก็คำที่สองคำว่า ล้มเหลวจริงๆแล้วไม่มีใครล้มเหลวในสิ่งที่ทำนะคะนอกจากเขาจะล้มเลิกไปก่อนนะคะเพราะคนสำเร็จส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเรียนรู้จากความล้มเหลวความล้มเหลวนั้นจะทำให้เขาเก่งขึ้นแกร่งขึ้นนะคะมีภูมิคุ้มกันมากขึ้นทำให้เขาเข้าใกล้ความสำเร็จมากขึ้นอะไรที่ทำแล้วไม่ work ก็แค่ไม่ทำซ้ำนะคะและท้ายที่สุดแล้วก็จะหาวิธีการนะคะที่ใช่จนเจอให้คุณสนุกกับการเดินทางนะคะอะไรที่มันไม่ work นะคะก็แค่กลับมาทำซ้ำทำใหม่ทำได้ดีกว่าเดิมทำได้ดีกว่าเมื่อวานนี้นะคะเพราะฉะนั้นให้เรามีความสุขแล้วก็สนุกในการเดินทางใส่ภาษาที่ดีให้กับตัวเองให้กำลังใจตัวเองท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเวลาที่คุณลงมือทำคุณก็จะมีความสุขนะคะร่างกายของคุณก็ไม่เครียดภายในของคุณไม่เครียดเกิดความสมดุลนะคะทำให้คุณคิดออกคิดได้นะคะเจอทางออกที่ดีกว่าเดิมนะคะชีวิตก็ดีขึ้นทุกวันเพราะฉะนั้นวิธีการที่ไม่ใช่นั้นไม่ได้หมายความว่าล้มเหลวนะคะมันก็แค่ทำให้คุณเจอวิธีการที่ใช่ได้เร็วขึ้นแค่นั้นเองนะคะหญิงอยากเห็นคุณสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยแล้วก็มีความสุขค่ะ